หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวฆัวกิน คอร์เรอา ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของอินทรีฟ้าขาวลาซิโอ และล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาทอดสะพานให้กับทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลได้การออกมายอมรับว่าอยากย้ายไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกเช่นกัน แต่เขาคนนี้เป็นใครมาจากไหน และความสามารถของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จะขอพาเพื่อนๆ ไปหาคำตอบพร้อมกันครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ คอร์เรอาเกิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ในปี 1994 โดยปัจจุบันอายุ 25 ปี เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับทีมเยาวชนของ River Plate ในลีกบ้านเกิดที่ประเทศอาร์เจนตินา ก่อนจะย้ายไปอยู่กับเรนาโต เซซารินี และเอสตูดิเอนเตสตามลำดับ ที่นั่นเองที่เขาได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2012 ก่อนที่อีก 2 ปีต่อมาจะได้ย้ายมาสู่ลีกยุโรปกับซามโดเรีย เขาได้สัมผัสประสบการณ์ในเวทีกัลโช่เซเรียอาเป็นช่วงสั้นๆ เพียงฤดูกาลเดียว พร้อมฝากผลงาน 3 ประตูจากการลงสนาม 31 นัด และไปเข้าตาเซบียาที่ยอมเจียดเงิน 13 ล้านยูโร ดึงตัวเขาไปร่วมทัพในปี 2016 หลังบ่มเพาะฝีเท้าที่ลาลิก้านาน 2 ปี ที่ซึ่งเจ้าตัวทำไป 5 ประตูจากการลงสนาม 47 นัด คอร์เรอาก็ได้ย้ายกลับมาอิตาลีอีกครั้ง แต่หนนี้เป็นลาซิโอที่ยอมทุ่มเงิน 16 ล้านปอนด์ดึงตัวเขามาอยู่ที่กรุงโรม ที่นี่เองที่เจ้าตัวเฉิดฉายขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานในฤดูกาลนี้ที่ทำไป 8 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 27 นัดในการแข่งขันทุกรายการ และเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ลาซิโอขึ้นมาท้าชิงแชมป์สกูเดตโตกับทางยูเวนตุส คอร์เรอาเป็นนักเตะที่มีความสารพัดประโยชน์ โดยสมัยก่อนลงเล่นในตำแหน่งปีก แต่ปัจจุบันกับทางลาซิโอมักได้รับบทบาทเป็นกองหน้าตัวต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุก จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและความสารพัดประโยชน์ของเจ้าตัว ก็ทำให้เขาตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาพักหนึ่งแล้ว หลังเยอร์เก้น คล็อปป์มองหาแนวรุกตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพไว้ใช้หมุนเวียนนักเตะลงสนาม แม้เจ้าตัวจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องเร่งรีบในการย้ายทีม เพราะมีสัญญาผูกมัดกับลาซิโอยาวไปจนถึงปี 2024 แต่คอร์เรอาก็ยอมรับว่าสนใจจะย้ายมาค้าแข้งที่ประเทศอังกฤษ และหวังให้มีข้อเสนอจากสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเข้ามาในอนาคตอันไกล ผมอยากไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกนะ คอร์เรอากล่าว ในตอนนี้ผมมีสมาธิอย่างเต็มที่กับลาซิโอ แต่ผมก็ชอบลีกอังกฤษด้วย ผมอยากพัฒนาภาษาอังกฤษของผม และผมก็จะทำเช่นนั้น แน่นอนว่าเมื่อเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์เช่นนี้ ย่อมเป็นการเปิดทางให้กับทีมงานซื้อขายของลิเวอร์พูลที่เกาะติดเขาอยู่ตาเป็นมัน ในการดำเนินการทาบทามมาร่วมทีม สำหรับค่าตัวของเขา ลาซิโอตั้งเอาไว้สูงถึง 70 ล้านยูโร แต่ทางลิเวอร์พูลก็มั่นใจว่าจะสามารถต่อรองลงมาได้อยู่ที่ระดับ 60 ล้านยูโร หรือราว 52 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีอีกไม้เด็ด ก็คือเงื่อนไขได้ส่วนแบ่งค่าตัวจากการขายต่อลุยส์อัลเบโตถึง 30% และพวกเขาก็ยินดียกเลิกเงื่อนไขดังกล่าวให้ลาซิโอเพื่อแลกกับการลดค่าตัวของคอร์เรอาลงมา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับดีลนี้แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ